สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับครูกระต่ายในห้องเรียนออนไลน์ชั้นอนุบาลปีที่3อีกแล้วนะคะสัปดาห์นี้เด็กๆเรียนรู้อยู่ในหน่วยของรักเมืองไทยและวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรน่าเด็กๆลองสังเกตข้างหลังครูตายสิคะว่ามีอะไรบ้างเด็กๆเคยเห็นไหมคะเป็นบ้านใช่ไหมคะ ใช่แล้วคะ่ะวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับบ้านไทยนะคะเด็กๆซึ่งบ้านเรือนไทยก็จะต่างจากบ้านในปัจจุบันมากเลยนะคะเด็กๆและในปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยมีให้เห็นแล้วเนื่องจากปัจจุบันมีวัสดุอุปกรณ์ในการก่อสร้างที่หลากหลายและทันสมัยมากขึ้นนะคะทําให้การสร้างบ้านมีรูปแบบที่หลากหลายและทันสมัยกว่าในอดีตคะ่ะ การสร้างบ้านเรือนไทยในสมัยก่อนส่วนใหญ่จะเป็นการสร้างเพื่ออยู่อาศัยนะคะมีลักษณะเป็นบ้านไม้ใต้ถุนสูงเพื่อให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกและยังช่วยป้องกันน้ำท่วมด้วยนะคะเนื่องจากคนในสมัยก่อนนิยมปลูกบ้านใกล้แหล่งน้ำเพราะจะได้ใช้ในครัวเรือนเพื่อการเพาะปลูกหรือการค้มนาคมขนส่งเพราะคนในสมัยนั้นจะใช้เรือในการเดินทางนะคะ และนอกจากนี้บ้านเรือนไทยในแต่ละภาคของประเทศไทยก็จะแตกต่างกันออกไปด้วยนะคะภาคใต้ภาคใต,คต้พื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นทะเลนะคะเด็กๆทำให้มีฝนตกชุกตลอดทั้งปีลักษณะโดดเด่นของบ้านเรือนไทยทางภาคใต้ก็คือหลังคาจะมีทรงสูงมีความลาดเอียงลงเพื่อให้น้ำฝนไหลผ่านได้อย่างสะดวก ใช่คะ่ะก็จะต่อยาวออกมาคุมไปจนถึงบันไดเลยนะคะภาคเหนือภาคเหนือภูมิอากาศจะค่อนข้างหนาวเย็นพื้นที่ส่วนใหญ่จะโอบล้อมไปด้วยภูเขาทำให้บ้านเรือนทางภาคเหนือถูกออกแบบมาให้มีลักษณะมิดชิด เพื่อป้องกันลมหนาวผสมผสานกับความเชื่อและวัฒนธรรมท้องถิ่นทำให้บ้านมีลักษณะเรียบง่ายใช้วัสดุที่หาได้ในท้องถิ่นและเป็นบ้านแบบวัฒนธรรมล้านนานิยมสร้างเป็นบ้านแฝดนะคะและเป็นเรือนที่มีหน้าต่างน้อยเจาะช่องหน้าต่างแคบๆช่วยป้องกันลมหนาวจากภายนอกและรักษาความอบอุ่นภายในตัวบ้านด้วยค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานในสมัยโบราณคนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือมักจะสร้างบ้านตามที่ราบรุ่มที่มีแม่น้ำตามริมหนองบึงต่างๆนะคะ ถ้าพื้นที่ใดเป็นที่ราบรุ่มน้ำท่วมถึงก็จะขยับขยายไปอยู่ตามโคกเนินต่างๆนะคะรูปแบบเรือนไทยของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเสายกพื้นจะค่อนข้างสูงนะคะทำให้มีพื้นที่ใต้ถุนสูงและใช้สอยได้อย่างดีเช่นการทอผ้าเก็บไหหมักปาร้าเป็นคอเกเลี้ยงสัตว์เก็บอุปกรณ์ทำไร่ทำนาและจอดเกวียนนะคะ และภาคกลางชุมชนในแถบภาคกลางจะนิยมปลูกบ้านริมน้ําเนื่องจากภาคกลางเป็นพื้นที่บริเวณรับรุมแม่น้ํามีแม่น้ําหลายสายเช่นแม่น้ําเจ้าพยาแม่น้ําลบบุรีแม่น้ําป่าสากัก ชาวบ้านจะมีความผูกพันและใช้ประโยชน์จากแม่น้ำและสภาพอากาศที่ค่อนข้างร้อนอบอ้าวเกือบตลอดทั้งปีคนจึงนิยมปลูกบ้านริมน้ำกันนะคะบ้านจะสร้างด้วยไม้เป็นเรือนชั้นเดียวเรียบง่ายมีการออกแบบให้ป้องกันความอบอ้าวของอากาศฝนและแสงแดดน,นะคะ โดยหลังคาจะมีลักษณะทรงสูงเพื่อให้ความร้อนจากหลังคาถ่ายเทสู่ห้องได้ช้าและทำให้น้ำฝนไหลลงจากหลังคาได้อย่างรวดเร็วและไม่มีน้ำขังค่ะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าบ้านเรือนไทยในสมัยก่อนจะมีรูปแบบที่ต่างกันออกไปในแต่ละภูมิภาคตามภูมิศาสตร์ที่ตั้งสภาพอากาศรวมทั้งความเป็นอยู่ของผู้คนและวัฒนธรรมในแต่ละท้องถิ่นด้วยนะคะ บ้านเรือนไทยจะหาดูได้ยากแล้วนะคะในปัจจุบันถ้าเด็กๆอยากเห็นจะมีการสร้างจำลองให้เราได้ดูตามพิพิธภัณฑ์และพุทยานต่างๆนะคะสำหรับวันนี้คุณต่ายต้องขอตัวก่อนนะคะเด็กๆไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปคะ่ะบ๊ายบายคะ่ะ